กราบสวัสดีพ่อแม่น้องท่านและลูกได้แก่หนูทุกคนนี่ครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมปี 59 นะครับผมจะเป็นเลสเงินหน้าทองคำนะครับผมลงยาฟ้านะฮะ โอ้โหอยู่ชุดกรรมการนะครับผมจัดสร้าง 2,999 ชุด ในหนึ่งชุดก็จะมี เลท2 บาทกับเลท4 บาทนะครับผมหน้าทองคำนะพี่นะโอ้โหจะสวยแบบนี้เลยไหนแล้วลองมาเทสสิว่าทริคที่ผมบอกใช้ได้หรือเปล่า สละรุ่นนี้นะครับผมยังใช้ได้อยู่นะครับพี่นะอ่ะลิ้นพันแล้วหนึ่งนะครับผมข้อที่1กับข้อที่2จะติดกันนะครับผม นี่นะฮะ มาครับโอ้โหสวยงามเลยนะครับผมหน้าทองคำ เลื่อนสมณศักดิ์รุ่นติดท็อป3นะครับผมสำหรับรุ่นนิยมเลยนะพี่นะโอ้โห ไปเอามาจากแถวแถว อยุธยาเลยนะครับผมสำหรับเส้นนี้นะครับโอ้โหสวยมากนะครับผมหายากแล้วนะฮะตอนนี้ เป็นที่หายากแล้วนะครับผม 30,000 40,000 ให้แล้วนะฮะราคาตอนนี้นี่จะตอกกกอย่างนี้นะครับผมชุดกรรมการ อ่ะนี่นะครับผมความสวยนะสัน นี่แปะทองจะแปะแบบนี้ แล้วก็จะตอกดาวนะครับผมข้างในดาวจะเป็นเลข9ไทยนะพี่นะจะเป็นเลข9ไทยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาชมความสวยนะครับผมมา โอ้โหพี่ดู ผมรับประกันแท้เลยนะครับผมว่ารับประกันแท้แน่นอนนะพี่นะ โอ้โหหน้าทองคำมันจะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมพี่ทุกท่าน จะสวยแบบนี้เลยนะครับผม โอ้โห ใบพัดนะครับผมจะอยู่ฝั่งด้านนี้นะจะอยู่ฝั่งซ้าย โอ้โห ลวดลายต่างๆนะครับผม สวยจริงๆเลยนะครับผมหน้าทองคำนะพี่นะ พื้นเนื้อทองคำจะออกแบบหยาบๆหน่อยนะครับผมนิดนึงนิดนึง แอบออกหยาบๆนิดนึงน่าจะเกิดจากรอยการปั๊มทองหรือเปล่า รอยติดทองจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับผมรอยติดทองนะ จะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะพี่นะ นี่ดูด้านล่างเห็นไปแล้วนะครับผมดูตรงขอบนะครับผมการลงยาต่างๆโหสีสวยมาก นี่นะครับผมดาวจะตอกดาวตรงนี้ด้านบนของศีรษะหลวงพ่อนะครับผม อ่ะด้านหลังนะพี่ๆด้านหลังนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะไล่ชมโอ้รอยเชื่อมต้องเก็บสวยแบบนี้นะครับผมรอยเชื่อม ด้านหลังนะครับผมพื้นผิวออกเรียบๆหน่อยออกเรียบๆนี่เลขโค้ด1255นะครับผม จะเป็นเลทพี่ชายผมนะครับผม นี่ต่อโค้ดอุหรือเปล่า น่าจะอุนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดใครมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม อ่ะนี่นะครับผมอักขระเลขยันจะประมาณนี้เลยนี่ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม หลวงพ่อรวยได้เลื่อนยศนะครับผมตอนอายุ95 ปีนะครับผมอ่ะ การรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์นะครับผมปี 59 นะครับผมนี่ตอกดาวด้านบนศีรษะของหลวงพ่อนะครับผมข้างในดาวจะเป็นเลข 9 ไทย แต่นี่ผมกลับหัวให้ดูอยู่มาเดี๋ยวผมจะกลับให้ดูอีกที นี่นะครับผมเห็นชัดเลยเห็นชัดเลยนะพี่นะ เห็นชัดไหมเอ่ยทุกท่านลองดูนะครับผมวัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์สมทบทุนสร้างพระมหาเจดีย์และสมทบทุนมูลนิธิหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับผมซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมของวัดตะโกเลยและออกวัตถุมงคลที่ผมไปเอามาล่าสุดนี้ก็คือพันล้านสองนั่นเองนะพี่นะ นี่นะครับผมความสวยโอ้โห สันด้านล่างนะครับผมก็จะมีแบบว่าเส้นขนแมวนะครับผม <coughs> เสียงแหบหนึ่งนะครับผม เส้นขนแมววิ่งนะครับผมจะวิ่งแบบนี้นะครับผมจะวิ่งแบบว่าธรรมชาตินะครับผม ของปลอมจะวิ่งไม่ธรรมชาติแบบนี้นะครับผมจะเป็นเส้นไม่ใช่แบบนี้ของปลอมนะครับผม ดูสีลงยาสีเนื้อให้ดีๆนะครับผมพี่ทุกท่าน นะครับผมนี่ผมมีเลสบูชาครูให้ชม อ่ะนี่นะครับผมเลสบูชาครูโอ้โหขนาด2 บาทนะครับผมรูปแบบเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยถอดพิมพ์กันเหมือนกันมาเลยนะครับผมจะต่างกันที่ฝั่งหนึ่งของอันนี้จะเป็นไก่คู่เลยใช่ไหมแต่เลื่อนจะมีใบพัดยศอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม อ่ะด้านหลังนะครับผมเรามาชมด้านหลังของทั้งสองรุ่นนี้กันต้องจับเบาไม้เบามือนะครับผมของแพงนะพี่นะ อุ้ยมือสั่นมือสั่น <laughs> นะครับผมนี่ยันจะแตกต่างกันนิดนึง นะครับผม คนละฝั่งนะครับผมจะแตกต่างกันคนละฝั่งนี่จะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ